มีแอปหาคู่แนะนำซึ่ง
เชงเก้นที่นี่
จะส่งเงินไปยังไงเกิดไม่สบาย
ช้อปปิ้งออนไลน์และนี่คือ trick ที่แนะนำข้าวกลับบ้านฟรีทุกวันฟรีผ้าอนามัย
หาเพื่อนไม่ได้เงินต่อเดือน
ห้ามวางโทรศัพท์ โอเค ทุกคนอันนี้ EP 2 จะมาเป็นแบบ Q&A ทุกข้อสงสัยจะตอบได้เท่าที่ตอบได้ แต่คิดว่าค่อนข้างตอบได้ก็คือ random ได้เลย
อืม
ปีก
อืม
<laughs> ชื่อเป็กกี้
เออเนี่ยเขาเข้าใจกูผิดหมดแล้วค่ะ
ไหนถามอะไรพิมพ์
ถามเอาเชงเก้นก่อนละกันเพราะว่าอยากเที่ยวเออคือถ้าแบบมีแผนไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องทำเชงเก้นที่นี่หรือไปทำที่นู่นดีกว่า
พิมพ์มาแนะนำให้ทำที่นู่นเพราะว่า เชงเก้นใช่ป่ะสมมติทำที่อังกฤษมันจะมี
อืม
เหมือนแบบเป็น6เดือนเป็น3เดือนอะไรเงี้ยสมมติถ้าทำจากไทยไปมันก็จะเสียเวลาช่วงแรกไงเพราะไปถึงมันก็ต้องเปิดเทอมก่อน
อืม อืม
นึกออกปะแต่ว่า
คือเชงเก้นมันระบุเหรอว่ามันแบบได้กี่เดือน
ใช่ก็เหมือนเพราะว่าเวลาทำเชงเก้นเราต้องทำ plan ส่งไปมันก็จะเป็น
มันเหมือนต้องจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่าง
อ๋อ
เออ
งี้ด้วย
อ
ใช่มันต้องทำ plan
บางที
ืม
ทีนี้แนะนำว่าถ้าเกิดไปถึงอังกฤษเลยอะเราถ้าเกิดอยากไปเที่ยวตั้งแต่ winter break อะก็คือควรเอาเงินไปเข้าไว้เลยแล้วก็
อืม อืม
เพราะมันต้องมี statement แบงค์ที่อังกฤษจะได้แบบมี bank statement ไปยื่นแต่ว่าแนะนำว่า
อืม
ถ้าเกิดยื่นเร็วไปอะมันก็จะจบไม่ทันไปเที่ยวอีสเตอร์
อ
คือเราต้องเลือกว่าเราอยากืไป time frame ไหนให้มันแบบประมาณ6เดือนแล้วก็มันต้องเขียนแบบเหมือนเป็น
ม
cover letter แบบว่าขอแบบ6เดือนได้ไหมอะไรเงี้ยบางคนก็ได้บางคืนก็ไม่ได้นะ
อ ม อืม
ใช่แต่ว่า ส่วนตัวพิมพ์อะยื่นไปก่อนอีสเตอร์แล้วเที่ยวอีสเตอร์กับตอน dissertation
อืม
ก็คือเทอม3ที่แบบไม่ต้องเข้าเรียนแล้ว
อืม
ก็คือแล้วแต่คนดีไซน์เลยแต่ว่าแนะนำว่าถ้า safe safe ก็เอาเงินเข้าไว้ก่อนแล้วค่อยดูเพื่อนว่าแบบเพื่อนไปตอนไหนจะได้ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอันนี้คือมันยื่นออนไลน์เหรอ
ยื่นทำแอปพลิเคชันออนไลน์แล้วก็ต้องไปยื่นเอกสารที่ศูนย์มันจะมีศูนย์วีซ่าในเมือง
อืม อืม
เอดีนะมีในเมืองบางเมืองไม่มี
อืมอืม
เปกกี้ก็แค่นั่งไปลอนดอนของเปกกี้นะต้องไปทำที่ลอนดอน
อืม อืมทำไมอ่ะในเมืองนั้นไม่มี
ใช่ เรดดิ้งไม่มีศูนย์เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคได้
เก่งมากปีก
ถูกอืม
แหนเธอจะถามอะไรฉัน
อ่ะ ต่อ
จะถามเรื่องแบบสมมุติว่าเดี๋ยวพอไปที่นู่นใช่ไหมมันก็ต้องแบบมีเงินใช้
อืม
เราไม่รู้ว่าแบบหมายถึงว่าเราอะจะส่งเงินไปยังไงเพราะว่าเราก็ไม่สามารถแบกเงินสดไปได้ทั้งหมด
อ่ะ โอเคคือมันมีสิ่งที่เรียกว่า travel card
อืม
travel card ก็คือเหมือนเป็นบัตรเดบิตวันนี้ชื่อคอนคอนไปเรื่อย
ได้เรียนไม่ทัน
ไปดู
ๆก็คือ travel card อะมันคือบัตรเดบิตที่เราสามารถ
อืม
แลกจากแอปแบบมันจะมีแบบ SCB KBank อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายที่แบบก็แค่ซื้อบัตรของเขาหรือไม่ต้อง
แล้วเขาใช้ของอะไรกันเธอใช้ของอะไร
อ่ะพิมพ์มาแนะนำว่าอย่างน้อยสอง พิมพ์ใช้ SCB Planet กับของกรุงไทยไม่ไม่เออเข้าได้
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
แต่มันมีตอนหนึ่งที่ไปกรีก
อ่า
แล้วมันไม่มีค่าเงินกรีกของบัตร SCB Planet อันนี้ไม่มีสปอนเลยนะ
อ๋อ
ต้องใช้ของ YouTrip KBank
อ่าเอาเหรอ
แต่แบบ คือแบบบัตรพวกนี้มันไม่ได้ เสถียรขนาดนั้นทุกอันอะคิดแนะนำว่ามีอย่างน้อยสองอันเออแล้วก็จริงๆอะถ้าเกิดใช้จ่ายตามชีวิตประจำวันอะใช้แค่
เออ
travel card อยู่เลย แต่ว่าถ้าเกิดเหมือนเป็กกี้สมมติจะทำ bank statement เพื่อที่จะ ขอหลักฐานไปทำวีซ่าอะไรเงี้ย มันต้องเป็นแบงค์ที่ เป็นของอังกฤษ มันก็ต้องแบบ
เปิดแบงก์
either เออเปิดธนาคารแล้วก็โอนเงินจากธนาคารเราเข้าไป ก็จะมีค่าโอน หรือแบบตอนที่ช่วงไปอ่ะมันตอนช่วงพิมพ์ไปมันมี SCB ที่แบบกดเงินฟรี
อืม
ก็กดเงินมาใส่อะก็จะไม่เสียค่าโอน
เสียค่าธรรมเนียมปะอ๋อมันปกติเสียค่าธรรมเนียมเหรอ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงต้องไปเช็คของแต่ละปีแต่ว่า
อ๋อโอเค
ไม่ยาก แล้วมันก็จะมีไปเปิดธนาคารที่นู่นมีธนาคารจริงๆธนาคารออนไลน์อะไรเยอะมาก นั่นแหละ
อืมเก่ง
อืม
เธอถามฉัน <laughs> เอาจริงปะกูดูปัญญาอ่อนมากเลยไม่ดูไม่เห็นเป็นทางการ
เฮ้ยเธอดูมีความ
เธอ
เลย
รู้
มีความรู้
แน่
หาเรื่อง
เราถ้าสมมติว่าเราเกิดไม่สบายก็แต่ ก็คือควรเอายาไปเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือว่าเราควรแบบยังไง
เออ คือ ที่นู่นอะเวลาจะซื้อยามันต้องมี prescription แต่ว่า พวกพาราหรือยาแก้ไอหรืออะไรที่แบบ basic อะมันหาซื้อได้เลยตามบูธตามร้านนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่ต้องใช้ใบสั่งยายากๆอะมันก็จะซื้อยากพวกแก้อักเสบพวกอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้เอาไป แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่แบบไม่รู้ว่าทุกคน aware ไหมแต่ว่าเวลาจ่ายทำวีซ่าไปอะเราจะได้ประกันเว้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบหาหมอที่นั่นฟรีหมดเลย
อ่า
เออก็คือการหาหมอรัฐบาลที่นู่นนะฟรีหมดเลย มันจะมีแบบตอนเราบินไปถึงอังกฤษเราต้องไปสมัครอย่างหนึ่งที่เรียกว่า GP
อืม
มันก็เหมือนเป็นคนที่ดูแลเราเราจะหาหมอฟรี เหมือนมีตอนหนึ่งพิมเกิดอุบัติเหตุเนี้ยพิมก็แค่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ทำให้ฟรี
แล้วจะมีอันนี้จะมีคนบอกเราป่ะหรือเราต้องรู้ด้วยตัวของเราเองว่าเราไปถึง
เหมือนเอเจนซี่มีบอก
ก้าวแรก
มีบอก
เออส่วนใหญ่เอเจนแต่เอดินอ่ะมันเต็มพิมก็ไม่ได้ทำแต่ถ้าไม่ได้ทำก็ทำได้เหมือนกันมันแค่ต้องไปศูนย์
หรอ
emergency แทนอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนจริงๆแบบทุกคนมีประกันทั้งปีอยู่แล้วอะเออ
อืม ส่งของอ่ะแอปอ่ะเออแบบเช่นแบบว่าพวก
ช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ปะ
เออช้อปปิ้งออนไลน์เออ
หลักแบบหลักที่นู่นหลักๆที่สุดเลยก็คือ Amazon เว้ยซึ่งแบบนักเรียนแบบเราอ่ะมันสามารถได้ Amazon Prime 6 เดือนและนี่คือ trick ที่แนะนำคือใช้กับเพื่อน6เดือนแรก แล้วก็อีก6เดือนหลังอีกคนหนึ่งมันจะได้มี Prime ใช้ตลอดเวลาใช่ฉันทำแบบนั้น
อ๋อเฮ้ย
ขออีกรอบยังไงนะ
<laughs> คือเหมือนแบบหนึ่งคนอ่ะจะได้ 6เดือน
เออ หนึ่งคนได้หกเดือน
ซึ่งแบบเราสามารถหา buddy ของเราได้
นี่เบกกี้ก็มีสองคนก็สมัครก่อนแล้วพอหมดก็ค่อยสมัคร
เออ คนแรกอ่ะใช้6เดือนแรกแล้วก็ใช้ด้วยกันสั่งด้วยกันและอีกแบบ6เดือนหลังใช้อีกคนหนึ่งจะได้มี
อ่า อ๋อโอเค
Prime ตลอดเวลา ซึ่ง Prime มันก็คือจะแบบ ส่งเร็วส่งดีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออซึ่งแบบปกติมันต้องเสียตังค์ subscription ไงแต่เนี้ยมันก็คือได้เลยฟรีเพราะเป็นนักเรียืน
อืม อ ม
แล้วแบบรู้สึกว่าตู้ Amazon Locker มันทั่วเมือง
อืม
ก็คือแบบ ไปเอาได้หรือแบบส่งที่หอก็ได้แบบง่าย
อืม อืมอืม
แต่แบบถ้าแอปอื่นๆมันก็จะมีแบบ Shein บ้างอะไรบ้างแล้วก็จะมีแบบมีแอปหนึ่งชื่อ N dot ก็จะแบบแบรนด์เนมลดราคามันมีเยอะมากแต่แบบถ้าเอาหลักๆง่ายๆก็
อืม
Amazon ครอบคลุมทุกอย่าง
อืมอืมเลิศ
ถามว่าเรื่องแบบทำงานพาร์ทไทม์ใดๆระหว่างที่เรียนอยู่แบบยากยากไหมหรือว่าแบบคนส่วนใหญ่เขาทำกันหรือเปล่า
ตอบไม่ได้ว่าส่วนใหญ่ทำไหมจริงๆแล้วแต่คนเมืองพิมพ์คิดว่าทำครึ่งๆ แต่ว่าไม่ยากเลยแล้วส่วนใหญ่ก็คือแนะนำเป็นร้านอาหารไทย
แล้วปกติแบบหางานยังไงกัน
ของพิมพ์อย่างเงี้ยพิมมีคนที่ทำอยู่ไง
อ่า
แล้วแบบเขาแนะนำอีกทีแต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเดินเข้าไปในร้านแล้วแบบถามได้เลยเว้ยถ้าเป็นร้านอาหารไทยอ่ะข้อดีคืออะไรคือแบบหนึ่งทำงานง่ายแบบคุยกันกับคนไทยสองคือได้ข้าวกลับบ้านฟรีทุกวันเว้ย
อืม
เออซึ่งแบบแล้วเวลาเราไปหรือพาเพื่อนไปก็อาจจะได้ส่วนลดเอยอะไรเอยมีชานมไทยแบบชานมกินเลยชาไทยกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันจะทำไหวไหมวะแบบวันหนึ่งต้องกี่ชั่วโมง
เออ คือจริงๆอะระบบที่เรียนของอังกฤษมันจะเป็นแบบ ส่วนใหญ่ให้ไปเรียนเองอะก็คือแปลว่าเราจะสรรเวลาได้
อืม
แบบช่วงที่ทำงานเยอะสุดก็คือจะเป็น วีคหนึ่งทำ2 วันซึ่งก็ทำแบบ 6 โมงถึง4
อืม
ทุ่มก็คือแบบหลังเลิกเรียน แต่แบบจะบอกว่าเงินดีมากถ้าเทียบกับที่ไทยนะ
อืม
อืม
คือพิมพ์ทำแบบแค่นั้นอะแบบ เดือนหนึ่งประมาณแบบ4 8 วัน10 วันอะไรเงี้ยได้แบบ2-3 หมื่นอะก็แบบ
อ
อืม
เออื
ม
ก็เอาเงินไปเที่ยว
เพราะว่ามัน เอาเงินไปเที่ยวใช่แล้ว มันคือเหมือนแบบได้อันนี้คืออัปเดตล่าสุดขึ้นมาเป็นชั่วโมงละ10 ปอนด์กว่า
อ
เชี่ย
เออืแต่เหมือนแบบถ้าเป็นวีซ่านักเรียนจริงๆมัน
ม
limit ว่าแบบทำห้ามเกิน20 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่แบบจริงๆแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็แบบ
อืม
แต่ถ้าคนไม่ชอบร้านอาหารแบบกลัวตัวเหม็นอะไรเงี้ยไปทำร้านชานมคนจีนอะไรเงี้ยก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะรับเด็กจีนไง
อืม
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 แล้วเข้าไปคือทำอะไร
เชี่ยคือเดินเดินเข้าไปในร้านเลยเหรอสวัสดีค่ะหางานอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออแบบว่ารับเด็กไหม แล้วแต่ร้านมันมีร้านใหญ่ร้านใหญ่ก็จะแบ่งหน้าที่เป็นสัดส่วนแบบคนนี้รับออเดอร์คนนี้แคชเชียร์คนนี้แบบล้างจานอะไรเงี้ยแต่ของพิมพ์ตอนนั้นทำร้านเล็กคือทำทุกอย่าง
ทำอะไร อืม อืม อืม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 
อืม บางคนถึงขั้นแบบต้องเข้าไปในครัวทอด starter อะไรเงี้ยเออแต่พิมพ์ทำแบบ
อื ม
ที่ไม่ใช่ในครัวทุกอย่างก็แบบทั้งรับออเดอร์เช็ดโต๊ะกวาดพื้นล้างห้องน้ำ
อืม
พิมจะทำปะวะ
ล้างจาน
คิดว่าอาจจะ อืม
พิมพ์ว่าถ้าแบบพิมพ์ไม่ได้ทำขนาดนั้นพิมพ์ทำแค่เดือนหนึ่งก่อนไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวเสร็จก่อนกลับแบบแล้วแต่เราอะ
อืม เออเอาตังค่ะ
เออหาเงินไปเที่ยว
เออ
ใช่ ค่าของชีพแพงไงที่นู่นถ้าหาเงินได้ก็ happy แหละ
อืมใบเตยทำปะ
น่าจะทำแหละ
ถ้าไม่ได้ทำเดี๋ยวพิมพ์
เออ
ถ้าหาได้ก็อุ้ย
แนะนำร้านที่แบบดีมาก
เออ
พร้อมอร่อยเหมือนกัน
แต่มันเหนื่อยแน่เลยคือที่ไปอเมริกาไงกูก็ทำในครัวเหมือนกันแล้วแม่ง
อืม
เออใช่
คือแบบมัน
ๆอืม
เชี่ยแล้วคือแบบเออกลับ
เหนื่อยอ่ะเออ
แต่นี้ไม่
มาก็
ถ้าอันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นปะ
มันแล้วแต่เรา customize ด้วยไงทำวันไหนทำกี่วัน
อืม
เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะก็ติปเยอะแต่งานน่ะถ้าเกิดอยากสบายไม่เอาติปก็วันธรรมดา
อืม อืม
อืม
เออ
โอเค อุ้ยเธอจะทำให้ฉันรอดชีวิตจากที่นู
เก่งจังเลย เธอชนะ
อืม่
น
อยากได้ด้วยจดสรุปให้หน่อย
เธอถามฉัน ได้
มีใครทำสรุปขายวะ
ทำสรุป
พิมพ์ทำสรุปขายไหมเดี๋ยวซื้อเอง
อืม
เดี๋ยวทำสรุป
อะ
จริง
ขายแหละ
ถามเรื่องโอเคคือเราอะสายตาสั้น
อ่า
แล้วเราไม่รู้ว่าคือเราต้องหมายถึงว่าต้องเอาแบบรายเดือนไปแบบ12อันเลยหรือเปล่าคือมันซื้อได้ไหม
เออคือสมมุติแบบถ้าเรื่องตัดแว่นอะไรเงี้ยตัดที่นู่นยากแนะนำว่าแบบให้เอาแว่นสำรองไปเพราะว่าบางทีมันต้องหาหมอก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้า contact lens ใช่ป่ะถ้าเกิดซื้อมันจะมีพวกแบบเว็บออนไลน์ที่แบบไม่ต้องพบแพทย์ก่อนก็คือเข้าเว็บกรอกความสั้นยาวสายตาจ่ายตังค์เสร็จเลยมาส่งถึงบ้านไม่แค่จะบอกว่ามันมีเว็บหนึ่งชื่อ Lens Store ที่แบบใช้
โอเคโอเค โอเค
Uniday อะ Uniday คือทุกคนจะได้ license Uniday เพราะเป็นนักเรียนลด20%ด้วยซึ่งมันเยอะมาก
อืม อืม
ก็สั่งไปเลยแบบ10กล่อง แล้วแบบมันถูกกว่าไทยอยู่แล้วแล้วพอลดอีกก็ยิ่งถูกโอเค
อ่า
โอเคถาม
สิ่งที่ต้องเอาไปแน่ๆใช่ปะ
ใช่
คือแบบเหมือนที่มินมินถามไปเรื่องยาก็คือยา basic แบบพาราอะไรเงี้ยมันมี
อ่า
เอาไปเผื่อนิดหน่อยได้พวกแบบยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยยากแนะนำให้เอาไป
อ๋อ
แล้วก็โอเคอันเนี้ยไม่ใช่ concern ของทุกคนแต่ว่า
อืม
บางทีแบบ กางเกงไซส์กางเกงอะไรเงี้ยเอวเอออะไรเงี้ย
อื ม
ไปเตยเงี้ยมินมินตัวเล็กกว่าพิมพ์ไปกี้แบบเอวเล็กกว่าพิมพ์
เชี่ยมินเราต้องเอาชุดชั้นในไปที่นู่นเขาไม่น่าจะมีไซส์หรอก
พิมพ์ใส่ XS
เออดูฉันไอ้ซัก
คือจริงๆ Primark อะไรเงี้ยมันมีไซส์ที่กว้างมากแต่ว่า
เขาน่าจะไม่มีไซส์เรา
กางเกงฉันว่าฉันก็ใส่ไม่ได้
เออใช่พวกคนตัวเล็กๆผ้าอนามัยซื้อที่นู่นได้แต่มันจะไม่มีแบบบางอะไรขนาดนั้นแต่ว่าโดยยกเว้นใบเตยเอดินบะระหรือว่าสกอตแลนด์นะคะฟรีผ้าอนามัยฟรี
ผ้าอนามัยไปซื้อนู่นเนาะ อืม
โคตรดีว่ะเก๋
น้ำ
จริงเห
สวัสดิการประเทศดี
ฮะ
รอ
มาก
ฟรีน้ำด้วยเหรอ
แต่ว่าเธอจ่ายหอรวมอยู่แล้ว
จริง
คือสวัสดิการประเทศมันแยกกันผ้าอนามัยฟรีทั้งเดี๋ยวฉันจะบอกแหล่ง
มีสัตว์อืม เชี่ย
มันมีตึกหนึ่งตึก business ที่แบบชั้นหนึ่งที่แบบ refill เลยบางคนหยิบไปเป็นกล่องเลยเว้ย
เชี่ย
อ๋อดีอ่ะ
เออ
เธอหยิบมาให้ฉันได้ไหม
เออเดี๋ยวฉันส่งกลับ
แล้วเธอก็ส่งไป <laughs> ก็คือ
เออดี
เออเธอมา
ค่าส่งแพงกว่า
เออ
เธอมาที่เมืองฉันแล้วเธอก็ขนกลับไป
อ่าได้โอเค
แต่ถ้าผ้าอนามัย in general ก็คือซื้อได้ตาม
อ๋อ
grocery store หรือว่า Boots หรืออะไรเงี้ย
อืม
เออแต่แนะนำตอนเป็นนักเรียนที่นู่นน่ะดีมาก e Uniday ที่บอกใช่ป่ะหรือแบบของ Boots หรือของอะไรอะสมัครบัตรสมาชิกให้หมดส่วนใหญ่ฟรี ฉันเคยซื้อคอร์สกระเป๋าให้แม่ลดตั้งเยอะ10-20%เนี่ย
อืม
เออ
อื
ตอนการเป็นนักเรียนที่นู่นน่ะดีมากแม้กระทั่งแบบขึ้นบัสหรือแบบไปเที่ยว
ม
museum หรือไปเที่ยวอะไรก็คือแบบลดราคาหมดเลย
อืม
แล้วมีอะไรที่ต้องเอาไปอีก ต้องใส่กระเป๋าไปแน่
เอาปลั๊กพ่วงไว้เพราะว่าอ่ะเอาหัวพ่วงอันหนึงแล้วก็มีปลั๊กพ่วงไปคือแบบของใช้ส่วนตัวเช่น เอาจริงมันไม่จำเป็นนะแต่ถ้าคนที่เอาไปแบบหม้อหุงข้าวอะไรแบบผมอะไรเงี้ยก็ต้องใช้ปลั๊กพ่วงหายากแต่ว่าจริงๆอ่ะพวกนั้นนะซื้อที่นู่นได้ถ้าแบบไม่มายถ้าไม่ซีเรียส
ๆอืม
แล้วก็แบบ จริงๆส่วนใหญ่ซื้อที่นู่นได้หมดจริงๆเว้ย เออ แค่แบบของที่คิดว่าตัวเองหาไซส์ยากหรือแบบยา
อื ม
มีอะไรอีกวะ
แล้วพวกที่ม้วนผมอะไรเงี้ยมันไฟมันตรงกับเราเปล่าวะแบบโวลหรือว่า
มันต้องพี่มาใช้ของไทยที่มาไปแต่มันจะมีหัวแปรงไงแต่
มันต้องไปซื้อนู่น คือต้องเอาอะแดปเตอร์ไปเองใช่ไหม
เอาอะแดปเตอร์ไป เออก็ซื้อที่ห้างที่ไทยไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าแบบ
โอเค อ่า
พังหรืออะไรเงี้ยก็สั่งอเมซอนได้
อืมอืม
แต่แบบที่ม้วนผมที่นู่นก็ไม่ได้แพงเอาจริงทุกอย่างมันไม่ได้แพงกว่าไทยขนาดนั้นคือมันแพงกว่าไทยแหละแต่มันแบบไม่ได้แพงกว่าน่าเกลียด
อืม อืม
แม้กระทั่งแบบหม้อหุงข้าวก็มี
อืม
หม้ออบลมร้อนก็มี <laughs> แบบมีทุกอย่างอ่ะ
อืม อืม
สมมุติแบบตอนพิมพ์ไปพิมพ์เอาน้ำมันผัดไปเว้ยแบบซอสผัดอะ
อืม
ที่นู่นมีหมดเลยเด็กสมบูรณ์
จริงเหรอ
สามแม่ครัวเออมีหมดเลย
เมืองกูจะมีไหมเนี่ย
น้ำแดงอะไรนะ
เมืองจะมีไหม
ลิดดิ้งมันดู
มีเอ้ยเรด
มี
มีนะ
ดิ้งมี
ใช่ปะ
เมืองมันดู
ละมี
หรอ
ซีวิไลกว่าฉันนะ
จริง
คือทุกที่ที่มีนักเรียนจีนมันจะมีร้านพวกนี้เว้ยเรดดิ้งมีมันมีร้านหนึ่งที่เพื่อนนิมชอบไปแบบของเยอะมาก
อ๋อ
อ
เออ
เออื
ม
มีแบบทาโร่แบบมีทุกอย่างเอาไม่ได้สปอนนะแบบมีทุกอย่าง
เข้าได้ค่ะ
เข้าได้แต่เข้าได้อุ้ย
เออ เดี๋ยวบอกเพื่อนฝากถามนะ
disclaimer disclaimer แบบ topic ต่อไปคือแบบไม่เกี่ยวกับพวกเราแต่ว่าอยากแชร์อยากแชร์ <laughs> คือเผื่อมีคนอยากรู้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น
บอกไว้ก่อน
trick ที่แบบ good to know มากก็คือ <laughs> คือแบบเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน <laughs> เออแบบบาง
เอ้ยขอโทษนะ เออเกรินซะ
<laughs> การเกริ่นแบบขึ้น IELTS เออคือบางคนก็แบบมีแอปหาคู่แนะนำซึ่งแบบเราจะมีเพื่อนจีนอะไรเงี้ยใช่ป่ะเยอะ
ขึ้นแบบนี้ อืม
มันก็จะมีแอปที่เจอคนจีนชื่อว่าแทนแทนหรือว่า Tinder ก็มี CMB อะไรเงี้ยเขาก็เล่นกันแต่ว่าแค่จะมี trick เดียวเท่านั้นที่ อยากเอามาแชร์อันนี้แบบ personal opinion ล้วนๆความคิดเห็นส่วนตัว
แล้วเธอเล่นอะไร เธอเล่นแอปไหน
โอ้ย
เล่นทุกแอป
ทุกอัน <laughs> ไม่อะไรอะไร อ่ะขออ่ะคือแบบมีช่วงที่แบบเล่นกับเพื่อนคือจำได้เลยว่าทุกเย็นมันจะเหงามากไปบางครั้งแบบต้องมานั่งแบบปัดกันในห้อง common room ทุกวันเลยอะ แล้วก็แบบมีการผ่านการใช้ต่างๆแต่ว่ามีข้อคิดหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายไว้ว่าแบบ
เออ อืม
คนเวลา match กับคนไทยที่อังกฤษอะเวลาปัก location อังกฤษอะแม่งชอบมีแฟนเว้ย
อืม
มันชอบเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ว่ากลัวคนที่ไทยรู้เว้ยเขาก็เลยจะปักที่อังกฤษกันเว้ยจริงๆจริงๆจริงๆแล้วแบบคนเด็กอังกฤษอะที่แบบอยากเจอคนโสดจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบย้ายโลมาปักที่ไทย
อ
อันนี้เช่นแบบ CMB เงี้ยย้ายโลได้ก็จะมาปักที่ไทยซึ่งแบบบางทีก็เจอเด็กอังกฤษเยอะมากเออ
ื ม อืม
แค่บอกเฉยว่าระวังเพราะว่าคนมีแฟนแล้วเล่นเยอะมาก
ครับ
แต่ ครับ <laughs> ก็คือ
ครับ
ได
มันไปเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
้
ไม่แค่ก็คิดว่าแบบเอออาจจะหาเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างงี้
กูดูไม่มีเพื่อน เออ
<laughs> ก็ต้องแกล้งๆเข้าสังคมแกล้งๆทำกิจกรรม
เออพิมจะเล่าว่า
แบบแกล้งๆแกล้ง
แบบแกล้งๆเล่า คือแต่ละเมืองอ่ะมันไม่มีเมืองไหนที่แบบไม่มีคนไทยเลยอยู่ละมันมีเพราะว่าคนไทยแบบโคตรชอบเรียนอังกฤษไม่รู้เป็นไรแต่ว่ามันจะมีเยอะมีน้อย
อืม
เช่นแบบมินสมมติบาร์เนี่ยคนไทยแบบเป็นฝูง
อืม
อืม
เอดินไม่ได้เยอะมากเรดดิ้งก็เยอะเพราะใกล้ลอนดอนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบ คนไทยมีอยู่แล้ว แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มด้วย แต่ว่ามันจะมีแบบจังหวะที่เข้าภาคตัวเองเข้า major ตัวเองที่แบบไม่ได้อยู่กับเพื่อนคนไทยขนาดนั้นน่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เลยนะทั้งอังกฤษก็จะไม่จีนก็อินเดีย แต่ส่วนภาคพิมพ์อย่างเงี้ย24 คนจีน17
อืม
ไม่จีนแค่7และที่เหลือก็คือแบบคละเลยแบบมีทั้งไทยใช่ป่ะอินโดเนเธอร์แลนด์อเมริกาแคนาดาเปรูอะไรเงี้ย อินเดียแบบคละ ซึ่งแบบบางมหาลัยคนไทยเยอะมากคนไทยเยอะเท่าจีนเนี่ยแต่บางแบบบางคนก็แบบมีแต่อินเดียอะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันเป็นเรื่องของดวงชะตา แต่ว่าทุกคนทำได้ทุกคนมีเพื่อน ซึ่งแบบมันจะมีคลับมี society ของมหาลัยอยู่แล้ว ซึ่งแบบถ้าไม่มีจริงๆ มันก็จะมีแบบไทย society ที่เราจะไปเจอคนไทยด้วยกัน
อืม
เออหรือแบบที่เบกกี้ถามว่าแบบเราเจอคนไทยเมืองอื่นได้ไงวะตอนกินข้าวก็คือแบบมันจะมีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสามัคคีสมาคม
อืมอืมอืม ไม่ชอบชื่อนี้ เหมือนเนตรนารี
<laughs> สามัคคีสมาคมมันมี IG ด้วยนะเว้ย
สามัคคีชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
พวกเรา
เออเพลงมันขึ้นอ่ะ
เรามา
เออนั่นแหละก็คือมันเป็น activity ที่รวมคนไทยใน UK มันชอบจัดที่ลอนดอนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบมีทั้งเล่นกีฬา มีทั้ง career fair มีคอนเสิร์ต มีอะไรเงี้ย
อืม
คอนเสิร์ตนี่คือแบบมีแบบ The Toy Bowkylion มาเลยนะเว้ยแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะใช่
อืม
ก็จะมี activity ที่ทำให้เจอคนไทยเมืองอื่นด้วย
อืม
เย่
อาหารการกินเอออะแอปไง
อาหารการกิน
แบบฟู้ดอ่ะ
อ๋อ Food Delivery ที่อังกฤษมันไม่ได้เหมือนที่ไทยขนาดนั้น
เออ
แต่มันก็จะมีพวกแบบชื่อว่า Deliveroo
อ่า
มี Uber Eats มีอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีบ้าง แต่จริงๆการทำอาหารที่อังกฤษไม่ยาก
อืมเหรอ
เออแบบมันซื้ออะไรมาทำง่ายๆเยอะอะ แบบซื้อแซลมอนมาใส่เกลือใส่พริกไทยย่างเสร็จแล้ว
อืม อืม
คือทุกคนที่ไม่เคยทำอาหารพอไปนู่นก็แบบทำเองได้
อืม
อยากรู้ว่า
ว่า
เงินต่อเดือนอะ
อ่ะ
ควร มีเท่าไหร่
เพื่อ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และเมือง แต่เอดินเหมือนกันพิมว่าพิมใช้ประมาณ1,000 ปอนด์
ต่อเดือน
ต่อเดือน
รวมอะไรบ้างอะ
อันนี้คือแบบไม่ได้รวมที่พักกับค่าเทอมนะแยกไปแล้วแต่ว่าคือกินข้าวแล้วก็มีไปเที่ยวประปราย
อ่า อ่า
คือถ้าเดือนไหนไม่ได้ไปเที่ยวเลยหรืออะไรเงี้ยแค่แบบเรียนแล้วก็กินกับเพื่อนบ้างทำอาหารบ้างก็แบบ800 ปอนด์700-800 ปอนด์ก็อยู่แต่แบบถ้าเกิดแบบไปลอนดอนเงี้ยไปกลับก็100 ปอนด์แล้ว
หารก่อน
อืม
เออแต่จริงๆขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์นะถ้าบางคนแบบบิน เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบสูง เพราะแบบมีค่ากระเป๋าค่าบางคนช็อปแหลกเนี่ย
อืม
แบรนด์นงแบรนด์เนมไป outlet อะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดแค่กินอยู่ธรรมดาอะไรเงี้ยก็แบบคิดว่าไม่เกิน1,000 ปอนด์แต่ว่าเงินเฟ้อเยอะช่วงนี้
อืม
อืม
แล้วก็ค่าครองชีพขึ้นอีกก็ไปดูของแต่ละปีเอง
แล้วโจรเยอะไหม
อืม
แบบหมายถึงก็ลอนดอนก็ดูขึ้นชื่อว่าโจรเยอะแบบโจร
โจรเยอะย่านโซโห
ล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
มากๆคือแบบย่านโซโหแบบเกือบครึ่งครึ่งเลยอะเอาจริง
อืม
คือแบบมันจะมี coat ตัวหนึ่ง coat Londoner ที่แบบคนชอบเอาโทรศัพท์ไป coat ตรงนั้นนะโดนหยิบทุกคนเลย
อื
เกือบทุกคนเลยซึ่งแบบคนใกล้ตัวก็มีหาย
ม
ก็คือระวังดีๆที่จะเตือนก็คือแบบห้ามวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะเลย
อืม
อืม
เพราะบางคนแบบแกล้งมาถามทางเอา map วางทับแล้วก็หยิบไป หรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
ใส่ในกระเป๋ากางเกงหยิบไปหรือแบบใน coat หยิบไปอะไรเงี้ยเอดินนั้นแทบไม่มีไม่หายแต่แบบแล้วแต่เมือง
อื ม
ซึ่งแบบถ้าไปเที่ยวยุโรปไปฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็โดนกันยับเลยก็เก็บดีๆพาสปอร์ตถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพก
อืม
BRP ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพกแต่ถ้าจะเข้าผับก็อย่าลืม เพราะมีอายุ
อืม
<laughs>
อ๋อ
อะไรทำนองนั้นแหละ
คืออะไรนะ BRP
BRP คือเป็น resident card เหมือนบัตรประชาชน
แล้วไปถึงต้องไปทำเหรอ
เราได้เมื่อไหร่นะ
ทำวีซ่าแล้วเดี๋ยวก็ไปรับที่นู่น
อ๋
อ๋อ
ทุกคนต้องมีนะมันสำคัญมากมันก็คือที่พิมพ์ทำ
อ อ๋อที่ทำอ๋อ
ไม่มีตอนเนี้ยเออ คือมันเหมือนเป็นใช้เข้าออกประเทศ แล้วก็ใช้ยืนยันว่าเราแบบมีสิทธิ์อยู่ในประเทศนั้นมันจะไม่ได้เป็นวีซ่ากระดาษเสมอไป
เหมือนอีบัตรต่างด้าวไง
แต่ว่าพิมไม่ชัวร์เพราะเขาบอกว่าหลัง December เนี้ยมันจะเป็น อิเล็กทรอนิกส์แทนมันจะเปลี่ยน
อืมก็ดีนะ
เออ
เดี๋ยวรอดูกัน
อืม
อยู่ต่อหลังเรียนจบ ยังไง
อ่า ก็คือมันจะต่อวีซ่าได้2-3 ปีแล้วแต่ว่าเรียนเอกเรียนโทเรียนตรีแล้วก็ราคาล่าสุดที่พิมทำไปประมาณเกือบแสนแหละ90,000ปลายๆ90,000กลางๆอันนี้คือรวมค่าแบบที่มันแพงเพราะมันมีค่าประกัน
อืม อืม
ที่บอกว่ามันจะมีประกันแบบเวลาหาหมออะไรเงี้ย
อืม
แต่ขอไม่ confirm เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแย่มากเขาอาจจะยกเลิกวีซ่าตัวนี้ไปเพราะแบบคน local เองก็ตกงานเนาะ
อืม
แบบคนแบบพิมพ์ที่ต่อไปอะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้งานพิมพ์ว่าไม่ถึงครึ่งอะประมาณ10%เอาจริงๆ
อืม เรายกเลิกคือหมายถึงสามารถอยู่ต่อได้เลยหรือว่าอะไร
ไม่หมายถึงก็ไม่
ไม่ให้อยู่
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 ให้มี
อ๋อ
แล้ว
วีซ่าชนิดอันนี้คือไม่ confirm แต่เป็นข่าวลือที่ออกมา ใช่แต่ว่า ถ้าไม่งั้นถ้าไม่เกี่ยวกับวีซ่าตัวเนี้ยก็ต้องหางานทำแล้วก็ให้เขาสปอนวีซ่า
อืม
แล้วปกติแล้วหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้งานที่บอกว่า10%อันนี้คือคละคณะป่ะหรือว่า แบบสายงานไหน
พิมรู้สึกว่า อ่ะส่วนตัวไม่ใช่ส่วนตัวจากประสบการณ์โดยตรงสายวิทยาศาสตร์อ่ะมันขาดแคลนทั่วโลกอยู่แล้วไง
อ่า อ่าอ่า
เพื่อนทีมที่เรียนแบบพวกเข้าแลบอะไรเงี้ยก็คือแบบจะได้งานเป็นงาน researcher อะไรเงี้ยโอเคทุกคนขอบคุณที่รับชมมากถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามอะไรก็ได้เลยเกี่ยวกับอังกฤษถ้าได้จะมาแชร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เธอต้องบอกว่ากดแชร์กดไลค์ and subscribe.
กดไลค์กด อ่ะ